Firefighter จะไปทำงานที่ไหนครับ
ต้องต้องไปขึ้นรถก่อนครับ
โอเคครับ ไปครับ ไปดูรถกันครับ
โอเคครับ ว่ารถของของไฟจะจะเป็นยังไงครับ
ครับ ไปครับ
ไปได้ครับ
Firefighter Firefighter อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่รถ อยู่ที่รถ Fire Engine ใช่ไหมครับ Fire Truck นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ พร้อมปฏิบัติงานแล้วเหรอครับ ใช่ไหม เย้ Firefighter มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ มี extinguisher มีอะไรครับ ดาวิน มีอะไรครับบนหัว มีรองเท้าบูท มีหมวก
แล้วก็มีกางเกงแล้วก็
มีกางเกง มีเสื้อ
ก็มีเสื้อก็มีหมวก
แล้วก็ที่มือเป็นอะไรครับ
ถุงมือครับ
ถุงมือครับ ครบชุดเลยนะครับ ครับ ครับ ดาวินให้ดูอะไรบ้างครับ ในรถ Fire Engine เหรอครับ
เนี่ยมีพวงมาลัยแล้วก็มีเกียร์ครับ
พวงมาลัยมีเกียร์ แล้วมีอะไรนะครับ
หัวฉีด
หัวฉีด มีอะไรนะครับฝั่งนี้
มีหมวกครับ
ครับ แล้วก็มีสีแดงๆนั่นอะไรนะครับ
ไอติมกูเช่
extinguisher ครับ Fire Engine พร้อมปฏิบัติงาน อันนี้เป็นที่ทำอะไรนะครับลูก อันนี้เป็นที่ทำอะไรนะครับลูก Fire Engine อันนี้เป็นที่ทำอะไรครับ เนี่ยครับ ที่ Fire Engine ถืออยู่เป็นที่ทำอะไรครับ เป็นอะไรครับ เป็นปืนฉีดน้ำฉีดดับเพลิงใช่ไหมครับ ยาวมาก ใช่ครับ นี่ครับ ครับ ครับ สาย สาย สายฉีดน้ำเหรอครับ ครับ ครับ มีอะไรครับที่ยาวๆเนี่ยครับ บันได เอาไว้ปีนดับเพลิงเหรอครับ ครับ อ๋อครับ
อันนี้เป็นส่วนของหลังรถนะครับ ใช่ไหมครับ Firefighter Firefighter เยี่ยมไหมครับ Firefighter เยี่ยมหน่อยครับ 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 <laughs> ดีใจเนอะ
โอ้โห เท่ครับ เท่ครับ เท่มากเลย ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ดับเพลิง สถานีดับเพลิง เทศบาลนครเชียงราย ส่วนแยกอุตรกิจมาณที่นี้ด้วยนะคะ
อื้อหือ
ที่เอื้อเฟื้อรถให้เด็กขึ้นไปนั่ง ขึ้นไปปีนเล่น ขอบคุณค่ะ Firefighter พร้อมปฏิบัติงาน